วันนี้หมูหวานนะคะ ก็มาอยู่กับน้องกัญญาลีนุตพงษ์นะคะ นางเอกสาวของเราวันนี้ปิยฉัตรค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
นางเอกหนังเรื่อง
เงาอโศกค่ะ
ค่ะที่กำลัง on air ตอนนี้
ใช่ทางช่องห้า
อือกำลังมันเลย
<laughs>
แล้วเรียนอะไรอยู่ที่ไหนคะ
เรียนอยู่เอ่อนิเทศศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อือฮึ อืมปีอะไรแล้วคะ
ขึ้นปีสองค่ะ
ได้ข่าวว่าทำอาหารเก่งด้วยใช่ไหมคุณแม่
<laughs> ใช่ใช่คุณแม่ทำอาหารเก่งเพื่อนแม่ทุกคนบอกอาหารขนมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่แม่ไม่เคยทำให้ผึ้งทานเลยใช่ไหม
อ้าวจริงอ่ะ
เป็นไปได้ยังไง
แต่ไม่เคยได้ทานเลย
อืมก็แบบแม่ไม่ทำให้บ้างอาหารไทยอะไรเงี้ยแบบนานๆทีเดียวค่ะ
แล้วเรามีความฝักใฝ่ในการทำอาหารแค่ไหน
ชอบไปนะคือจริงๆอ่ะอยากเรียนทำอาหารมาก
อือฮึ
เคยอยากเรียนทำอาหารมากอยากเรียนทำขนมอยากทำเค้กเป็น
ค่ะ
อยากทำคุกกี้เป็นแบบ
อ่าฮะ
เอ้ยดูน่ารักอะเป็นผู้หญิงก็ทำอาหารได้วันเกิดเพื่อนเออทำไปให้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็เลยเพิ่งอ่ะเคยขอให้แม่สอนให้
อืม
สุดท้ายแผนการล่มไม่มีเวลา
<laughs> แล้วอย่างอาหารล่ะเคยมีโอกาสได้ทำเองบ้างไหมสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยเคยแต่ว่าไม่ทำอะไรยากนะทำพวกผัดทำแบบ
ทำอะไร อือฮึ
มาม่าอะไรอย่างเงี้ยทำสปาเกตตี้เป็นทำไข่ยัดไส้ได้
อืม
ไม่เพราะเมื่อก่อนทานไข่ยัดไส้บ่อยพี่ที่บ้านทำก็แบบเมื่อก่อนเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยเออลองไปทำกับเขาลงไปนั่งด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ทำส้มตำเป็น
ฮะจริงอ่ะ
ใช่
แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแล้วนะ
อุ้ยไม่มันก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นไงอย่างกะเพราอะไรเงี้ย
<laughs> พี่ยังทำส้มตำไม่เป็นเลย
ไม่มันก็แค่แบบใส่อย่างงู้นก่อนนี้ก่อนตอกน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ยาก
อือฮึ อืมอืมอืม แล้วไข่ยัดไส้ทำไงอ่ะ
ก็ไม่ทำไงพี่เราก็
มีมีอะไรบ้างไส้มันอ่ะ
ก็แล้วแต่พี่ใส่หอมใส่หมู ใส่คือไอตัวน้ำอ่ะมันก็จะเหมือนมีมะเขือเทศใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็มีน้ำตาลน้ำปลาปกติมีกระเทียม
อืม
แล้วก็ไข่
ก็ผัดผัดไส้ก่อนแล้วก็เจียวไข่อย่างเงี้ย
ใช
ก็
่
เอามาใส่
ใช่แล้วก็ใส่แล้วก็ค่อยๆห่อ
อืมอืม
ตอนนี้อยากทำยำถั่วพูเป็น
เพราะอะไร
เพราะชอบชอบมากชอบยำถั่วพูมาก
สำหรับเมนูที่เราจะทำกันวันนี้ เป็นเมนูที่ปีจะทำให้คุณยาย
ติดใจให้คุณยาย ค่ะเพราะว่าในเรื่องคือไม่มีอาหารจะทาน
อือฮึ
ก็เหมือนเอ๊ะจะทำอะไรให้คุณยายทานดีไม่มีเงินก็ไม่มีก็เหลือบไปเห็นดอกอโศกที่อยู่ข้างๆบ้าน
อือฮึ อืม ค่ะ
แล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเอ้ยดอกอโศกทานได้นี่นา
ก็ไปเจอพระเอก
ใช่จะพระเอกให้ดอกอโศกเรามา
เนื่องจากวันนี้ไม่ใช่หน้าดอกอโศกบานใช่ไหมเพราะมันจะบานในหน้าหนาว
ใช่ ค่ะ
เราก็เลยทำเมนูกุ้ง
แกงส้มกุ้งใส่ใบอโศกค่ะ
ไอ ยอดอโศกอ่อนมันจะได้ดูน่าทาน
อร่อย ใช่ ค่ะ ยอดอโศกอ่อน
อืมก็มาลองดูนะว่าวันนี้ฝีมือของปิยฉัตรจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ รับรองค่ะไม่ใส่ทินเจอค่ะ
แต่พี่ชอบนะคะกินเจออร่อย
เรากำลังจะเริ่มมือเอ้ยเริ่มลงมือทำอาหารกันแล้วนะคะนี่คือเครื่องปรุง อันนี้คือพริกน้ำพริกแกงน้ำขาวแล้วก็อันนี้คือน้ำตาลน้ำตาลปี๊บ ใช่นี่นี่เนี่ยน้ำตาลปี๊บพอทำออกมาจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือยังเป็นก้อน แล้วก็น้ำปลาแล้วก็อันนี้คือน้ำมะขามเปียก ส่วนนี่คือกุ้งนะคะแล้วก็ เนี่ยคือชะอม ชะอมทอดทอดกับไข่ แล้วก็อันนี้คือผักต่างๆสามารถเลือกได้ตามชอบใจแล้วก็นี่เลยส่วนประกอบหลักของวันนี้คือ ยอดอโศกยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะ นี่ ไปเก็บมาจากบ้านที่เพิ่งไปถ่ายละครเมื่อกี้เพิ่งลองชิมแล้วอร่อยมากแบบว่าใจเปล่าๆเลยนะแบบอาจจะฝาดนิดนึงแต่ว่ามันๆอร่อยดีค่ะผักไม่ว่าจะเป็นผักทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ควรเอาไปล้างก่อนทำนะคะเพื่อเอ่อความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยในการรับประทาน ค่ะตอนแรกเนี่ยเราอ่ะก็ใช้น้ำใช้น้ำเปล่าใช้น้ำสต๊อกก็ได้นะคะต้มให้เดือดพอต้มให้เดือดปุ๊บเราอ่ะก็ใส่พริกแกงลงไปใส่สักสองช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะ คนให้ละลาย ถ้ารู้สึกว่าสีมันยังไม่พอใจก็ เติมได้นะคะ ก็มีมีเครื่องปรุงให้เลือกเอ่อน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกแต่ว่า คือขอเตือนไว้ก่อนว่าใบอโศกอ่ะมันจะมีรสเปรี้ยวนิดๆอยู่แล้วถ้าใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวมากก็อย่าใส่น้ำมะขามเปียกลงไปมากนะคะ เราใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ ใช่เพื่อรสกลมกล่อมใส่ตามความชอบใจนะคะ เรามาลุ้นกันนะว่าจะทานได้ไหม ใส่น้ำมะขามเปียก
โอ้โห สีเป็นแกงส้มแล้ว กลิ่นมาหรือยังเนี่ย กลิ่นมันเป็นแกงจืดอะแกงจืด
ต้องชิมด้วยใช่ไหมคะ อร่อยมากหาถ้วยมาแล้วก็ เด็ดเด็ดใบอโศกนะคะแล้วค่อยๆวางลงไป แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็จะเอาน้ำซุปมาเทใส่ เพราะว่าใบอโศกเนี่ยยอดอโศกมันอ่อนอยู่แล้วเราสามารถทานได้เลยหลังจากล้างให้สะอาดนะคะ คราวนี้เราก็จะใส่กุ้งลงไปเป็นอย่างต่อไป พอกุ้งสุกแล้วอ่ะ เราก็จะตักกุ้งขึ้นมาแล้วก็ วางลงไปบนใบอโศก ที่เราได้ตักไว้เมื่อกี้
ใส่ครึ่งโลเลย
ใช่ใส่ให้อิ่มเลยอ่ะ
ตกลงจะกินกุ้งหรือกินอะไร
หรือกินอะไร ใบอโศกที่ชุ่มน้ำแกงจะอร่อยมากเพราะเหมือนกับว่ามันจะเข้า เข้าเนื้อค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากทานใบอโศกเดี่ยวๆเนี่ยเราก็สามารถใส่ผักอย่างอื่นเข้าไปได้นะคะก็ อย่างนี้เลยใส่ชะอมชะอมทอดไข่เข้าไปก็ได้ใส่ผักต่างๆใส่ดอกแค ใส่ได้หมดเลยค่ะตามความชอบใจนะคะผักกระเฉดหัวไชเท้าเมื่อกี้ที่ใส่ลงไปในน้ำแกงก็ ใส่ทานได้นะคะตามความชอบใจงั้นเดี๋ยวเราไปชิมฝีมือผึ้งกันเลยนะคะว่าจะทานได้ไหม
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะเดี๋ยวนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาดีค่ะ คนชิมก็หน้าตาดี น้องเขาบอกว่าแกงส้มจะอร่อยเนี่ยก็ต้องรับประทานคู่กับไข่เจียวนะคะแล้วก็นี่นะคะใบอโศกอ่อน ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยยังไม่พอเนี่ยก็สามารถจะมาแกล้มตรงนี้ได้นี่คือใบอโศก ใบอโศกสดๆนะคะแต่ว่ามาอยู่ในแกงส้มแล้วเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวต้องชิมกันค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาชิมฝีมือของปิยฉัตรกันนะคะ
โอเค ค่ะ
อย่าเยอะค่ะอย่าเยอะนิดเดียวค่ะเราทานคนละครึ่งค่ะนี่เราแบ่งความสวยกันคนละครึ่งนะ ค่ะหนูจะตักให้นะคะโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ใบอโศกใบอโศกนี่พันกันมากเลยนะคะ
อันนี้ค่ะใบอโศกล้วนๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาไปเอาตกเปล่าๆก่อน
อ่าดูซิว่ารสชาติแตกต่างกันไหม รสชาติดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนไปไหมจากสดๆ
เปลี่ยนไปค่ะคือจากสดๆเนี่ย มันจะมันแต่ว่าจะมีความฝาดด้วย
อือฮึ
แต่ว่าพอทานจริงๆแล้วอ่ะ ความฝาดจะถูกแกงส้มกลบแล้วก็มีรสมันๆไม่เหมือนชะอมอะค่ะ
อืม ค่ะ
เอางี้เลยละกันค่ะ โอ้โห ใบใหญ่สุดเลยใบใหญ่สุด นี่เป็นใบอโศกที่แก่ที่สุดที่เก็บมาหรือเปล่าไม่ใช่ มันมันใช่ไหมมันอย่างเดียวมัน
ก็ควรจะเลือกใบอ่อนๆนิดนึงนะคะเพราะว่าใบใบแก่เนี่ยคือก็ไม่แก่หรอกนะคะแต่ว่า
ใบอ่อนๆค่ะ ใบอ่อนๆแบบนี้
ใบที่ออกเขียวๆอ่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเคี้ยวยากนิดนึงแต่ก็รับประทานได้อยู่วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องผึ้งมากที่สละเวลามาทำเมนู
ใช่ มันจะใหญ่ ค่ะ ค่ะ
แกงส้ม ใบอโศกอ่อน
ก็ลองไปทำดูกันนะคะ ใช่
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ใส่สักประมาณ ขอโทษนะขอคัดก่อนได้ไหมคะพี่
เยอะไป ไม่คือมันมันมันจะแข็งอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ถ่ายทำไมอะเขินนะ
สามารถชิมได้ว่าพอใจกับ
เอ๊ะจะร้อนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่หวานไม่หวาน
ก่อนอื่นนะคะ ขอชิมใบอโศกเปล่าๆว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง
อืม ขมมันค่ะ ขมมันมากๆลองอีกทีนะคะคุณน้อง น่าจะรู้สึก ลองดู นี่เราไม่ได้เคี้ยวใบกระท่อมกันนะคะนี่เป็นใบอโศกค่ะเปรี้ยว